ออกมาแล้วค่ะคนแรกคนที่จะมากระทืบเด็กนะฮะเบคกี้ลินนั่นเองกาดิกาเอซ์ตรีมรูที่เป็นเอซ์ตรีมรูจริงๆนะครับวันนี้ไม่ใช่เอซ์ตรีมรูปลอมๆเหมือนวันจันที่ผ่านมานะฮะคนละอันกันเนาะ <laughs> ไม่ใช่เอซ์ตรีมรูปลอมๆ,อมๆนะฮะออกมาแล้วค่ะ คนที่เราจะมากระทืบอีกหนึ่งคนในวันนี้นะฮะเฮนรี่เฮนนะฮะ hey. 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 ไม่ได้หมายถึงใครนะครอย่าร้อนตัวนะเว้ยเอออย่าลืมนะว่าชื่อนี้เธอไม่ได้ใช้ได้คนเดียวนะฮะชื่อนี้ใช้ก็ได้ทั่วโลกนะจ๊ะไม่ได้ผูข่ขาดไปที่เธอคนเดียวนะจ๊ะอย่าร้อนตัว มาเอาแม่งก่อนเลยบันทไซเด็กเวนวันนี้เสริมแรงหิ้งขาเสริมแรงอีกทีหนึ่งทิ้งอีกรอบหนึ่งฮะอะไรมเก่าไงฮะได้ข่าวว่าเก่าเราอะฮะได้ข่าวว่ากวนตีนใช่ไหมกวนตีนเพื่อนกูใช่ไหมเดี๋ยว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 ให้มันก่อนให้มันก่อนอุ้ยโดนทบไอ้ยีย กดหนึ่งอะไรมากดมาเกิดเอออะไรมึงอะไรนี่แน่ drop kick อีกทีหนึ่งสิงก็เล็ก drop kick นะมานี่จับลากคอมานี่ทิ้งเชือกก่อนเออแล้วก็ลงไปกระโดดเหยียบแม่งอย่าชาร์จพลังก่อน เอ็กซีมรูใช่ไหมเอ็กซีมรูใช่ไหมเอาของก่อนเอาต้องมีฮะเอ็กซีมรูเอาแมงอู้หูอ้อยมันไม่ให้กดเคาน์เตอร์อีกเวนจับขึ้นมาจับขึ้นมาแล้วไงอะไรจ๊ะมีแน่เล็กแลรียดล้มเลย มาเอาโตก่อนนะฮะโต้หนึ่งตัวลุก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 โอ้โหแม่งแย่งมันแย่งเอาโตฆ่าคืนมาไม่เอาสาแลมดีกว่าเออซนนะคนเขากำลังจัดเตรียมของมาซนอะไรไม้เบสบอลตีแม่งฮะ ไอ้หัวห้าวตีนเตออย่างเงี้ยแหละไงใครแค้นใครหรือใครหมั่นไส้ใครบอกได้นะเดี๋ยวเราจัดให้เอามากระทือแบบนี้แหละเวียงเร็วเวียงไอ้เจ๊โดนเวียงคืนประโูโอ้ยสาบายบัสเตอร์เ่มิน่าลดไปแล้วนะคะหนึ่งลอดเอาเบกกี้อย่านได้เจ็บลุกเร็วเเอ,อ โอ้ยโดนโต๊ะกระแทกือไม่เป็นอะไรอะไรมาซุปเปอร์คุงซุปเปอร์คิกมันตกแม่งนี่เนี่ยขอไอชีมาเอาอย่างอื่นเข้ามาด้วยเอาให้มันแบบแน่นๆไปเลยเก้าอี้เหล็กต้องมาว่าะมึงทำอะไรเก๊กี้อะไรมาน,นี่จับ ตีดีดีคับเก้าอี้เออลุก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 ีดีดีดีลุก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 โอเคโอเคเอาละจับเอ้ยดึงแขนเอ้ยเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างอีกหรอเป็นยังไงบ้างฮะกลางโต๊ะดิค่ะมันลุกละมันลุกละลุกอุ้ยแม่งแย่งโต๊ะโอ้โหเอาวันนี้ อย่าโนก็แทบไม่โดนโอ้โหยโอยช่างแมงแล้วกันถึงมาแล้วถึงมาแล้วโอ้ยอาร์ดรับอะไรอะไรอะไรเราเตรียมไม่ใช่ท่าไม่ตายนะปล่อยไปก่อนกลางโต๊ะแป๊บกลางดีๆเออกลางโต๊ะ จุดไฟได้ไหมจุดได้แต่กูรู้เอาอะไรเนี่ยเบกกี้มานี่ไม่ต้องหยิบเก้าอี้อ่ะเออไม่ต้องหยิบไม่ต้องหยิบมานี่เลยอยู่นิ่งๆนะจ๊ะอยู่นิ่งๆนะจ๊ะเอาละจับสูเพลงดีกว่าสูเพลงใส่โต๊ะจุดไฟร้อนไม่มึงฮะร้อนไม่จ๊ะ โอเคทำอย่างนี้ได้ใช่ไหมจัดไปเขาอีขัดคอไว้อยู่นิ่งๆนะอยู่นิ่งๆอย่าไปไหนนะขึ้นเชือกครับเบกกี้แล้วก็กระโดดหิ้งตกดินดินดินโอ้ยดิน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 โอ้ยดินเจ็บจังเลยเจ็บจังเลยเจ็บปะเจ็บปะอุ้ยแม่งเจ็บปะฮะเดี๋ยวมึงได้เจ็บกว่านี้อีกอี้เนี่ย ขออ,ขออีขออีขออีเอางี้ดี๋เอางีเอางี้ดีกว่าขัดไว,ลดว้ลุกขึ้นมาอีกเด็กเวนลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเร็วอันนี้เออเอาละนะเหวี่ย,ยงไปนั่นแหละสิ่งที่กูต้องการว <laughs> ายเบสบอลมาตีซ้ำไม่โดน ตีโดนดำเต็มลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเร็วเร็วเร็วลุกขึ้นมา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 เอาละนะจับใส่ Explorer Explorer to play ลากตก,ก,กมาก่อนขอกดทีนึงนับหนึ่งสองยังไม่ยอมนะยครับ there. โอ้ยอะไรมาปผงมาปุบตีแน่เอาละปิดเลยแล้วกันคราวนี้จะได้จบจบไปนะฮะลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเตะแล้วจับใส่แบนแฮนด์เลสแลมเรียบร้อยกดนับเร็วกับการนับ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 เร็วเร็วเร็วหนึ่งสองสามเรียบร้อยค่ะหลับ โอเคสนะเปล่าเบคกี้ k y อบอกว่าคงจะสะใจใครหลายๆคนที่อยู่ในที่นี้นะครับนใครสะใจกดไลค์มารัวๆเจับเจ็บตับๆจ็บับ